ค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องราวของข้อมูลกับทางด้านคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Merchant Partner นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่ปิงค่ะสวัสดีค่ะ เปิดเสียงด้วยนะคะพี่ปิงค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ปิงตอนนี้ค่ะ
ก็ หุ้นไทยไม่น่าแย่ นะครับ
ครับ
เอ่อ
อืม
น่าเปิดลอง <laughs> น่าเปิดลอง
<laughs> เอาอีกแล้ว
เออน่าเปิดลองจริง
โอเคค่ะ
น่าเปิดลอง คือ basis ตั้งลบสิบอ่ะพี่
อืม
แล้วก็
อืม
เมื่อวานผมก็ แหม พี่ม่อนก็นะ ได้ไปเจอคุณหนูด้วยนะ เห็นแล้ว
ไม่อันนั้นของเก่าของเก่าสมัยพี่ยังสาวๆกับคุณหนูเขาเป็นรัฐมนตรียุคคุณประยุทธ์อ่ะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
อืม
อ่า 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 ก็ เอ่อ ก็ได้เปิดลองนะครับ น่าเปิดลองนะครับ สำหรับตัว เอ่อ ซีรีส์ Z นะฮะ เห็นป่ะ ด้วยความที่ basis นะฮะ มันลึกถึง สิบ จุดเนี่ย เมื่อ เมื่อเช้านะ ตอนนี้เหลือลบแปดเนี่ย มันก็ลงยาก แล้วหุ้นไทยอ่ะ วันนี้มันไม่ลงลึกหรอก นะครับ มันความเชื่อมั่นมันเริ่มมีขึ้นมา การที่คุณหนูพา
อืม
อ๋อ เขาเรียกว่าเนี่ย
รัฐมนตรีเศรษฐกิจ
ใช้คำว่าอะไรเดีย ใช้คำว่า
ข้าวนอกนา
ไม่ใช่ ใช้คำว่าอะไรเดีย
ฮะ
คือเราจะใช้คำว่ารัฐมนตรีเทมเศรษฐกิจก็อันหนึ่งก็ใช่แหละ แต่ว่ามันจะมีคำที่ดีกว่านั้นนะฮะ
อ๋อ
จะแบบว่าพาตัวจี๊ด พา พาแบบ อะไรเรียกขุนพลนะฮะขุนพลด้านเศรษฐกิจ
อืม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 จ้ะจ้ะ
นะฮะ
อุ้ยคารม
เอ่อตัวจี๊ดเนี่ยไปที่ตลาดเนี่ย ผมว่าเรียกความเชื่อมั่นได้เยอะมากเลยนะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
คำแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเสียง เสียงการเรียกร้องของคนในตลาดทุนจะมีคนได้ยิน อ่า แล้วจะรับผลักดัน
อืม
นะครับ ไม่ได้หมายความว่ารองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยไม่ ไม่ดีนะ คือตอนรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ผลักดันให้เต็มที่แล้ว อ่าเช่นอะไรบ้าง
อืม
เรื่องของพยายามผลักดันเรื่องอัพติก ใช่ไหมครับ จำได้ว่ารัฐมนตรีพิชัยอ่ะมาที่ตลาดบ่อยมากมาแถลง ถูกไหมครับพี่ ถึงขนาดนั่งจับผู้จัดการตลาดเว้ย เลขากลตมา แล้วก็ตัวเองก็มาแถลง เราก็ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน นั่นหมายความว่าเขาเข้าใจเรื่องตลาดทุนเพียงแต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนรัฐมนตรีพิชัยเขาสู้เดี่ยว
ค่ะใช่ อืม
สู้อยู่คนเดียว เรารู้สึกอย่างนั้น ไม่ได้เราก็ได้ผมรู้สึกอย่างนั้น คืออะไรหลายอย่างมันก็จะก็เลยจะแบบไม่ได้รวดเร็วปื๊ดป๊าดเร็วทันใจ แต่พอมันเป็นคุณอนุทินเขาออกหน้าแบบนี้ แล้วพาเขาพา
อืม
เอ่อทีมเศรษฐกิจมาด้วยแบบนี้ มันทำให้เห็นว่าโอเคนับจากนี้เขาคงไม่ได้เป็นคนขับเคลื่อนแหละ เขาคงเป็นทีมเศรษฐกิจ อาจจะอาจจะเป็นอาจารย์เอกนิติร่วมกับทางฝั่งตลาด
ค่ะ
พุชมาตรการต่างๆออกมา ทีนี้การมาตรการต่างๆออกมามันน่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝั่งนายกเนี่ยเขา ออกหน้าให้ไงเป็น backup ให้เต็มที่ไงมันจะไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะพี่ เออก็เรื่องของรัฐมนตรีคลังก็ไปทำเรื่องของรัฐมนตรีคลังไปทำนะคะส่วนหนูก็นั่งเล่นเกมบน
ค่ะ
iPad ก่อนนะคะอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้เป็นแบบนี้อีกแล้วอะนะครับเออคงเป็นลักษณะแบบว่านายกรัฐมนตรีคง
<giggles> อุ๊ย ดูแล้วได้ชัด
คงช่วยผลักดัน เออจริงๆไม่พี่ให้ความรู้สึกว่าล่ะว่าที่ผ่านมามันเหมือนแบบเขาก็เอาแต่ละคนก็ไปทำงานนะคะของตัวเองนะคะส่วนหนูก็นั่งเล่น
นะคะ อืม
iPad ไปค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่การที่รัฐมนตรีแต่ละรัฐมนตรีเขาจะทำงานอ่ะมันต้องไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นเยอะพอต้องไปเกี่ยวข้องหน่วยงานมันต้องได้คนผลักดันน่ะ
อืม อือ ๆ
ถ้าเกิดสมมติว่ามี
อืม
backup ดีอ่ะการผลักดันนโยบายต่างๆมันก็จะง่ายผมมองเห็นนะว่า คุณพิชัยเขาก็ทำงานด้วยความเหนื่อยอ่ะผลักดันยังไงมันผลักดันยาก ใช่ไหมก็ครั้งนี้ก็คงอาจารย์เอกนิติก็น่าจะอาจารย์เอกน่าจะผลักดันอะไรได้ง่ายขึ้น นะครับดูเหมือนว่า
อาจารย์เอกเขาเป็นรองนายกด้วยนะ อืม เขาเป็นรอง
ใช่ก็ดูเหมือนว่า
<unintelligible>
ก็ นายกรัฐมนตรีเขาออกหน้ามาด้วยแบบนี้มันก็ชัดไงพี่ว่าสนับสนุนเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขารู้
ก็นโยบายต่างๆน่าจะ
อืม
work น่าจะ work นะน่าน่าจะ work ก็
อืมอือ ๆ ๆ
ก็ ดีต่อตลาดทุนหุ้นไทยมันเลยน่าน่าเอาต่อแล้วจริงๆแล้วว่าผมก็เสียวไส้เมื่อวันพุธแหละโอ้โหแม่งลงมาสี่วันเว้ย
น่ากลัวมาก
ฝรั่งก็ขายต่อเนื่องทุกวันเว้ย
ใช่ๆ ๆ
ค่าเฉลี่ยห้าวันก็กำลังจะต่ำกว่าสิบวันเว้ยมันก็เลยโอเคอาจจะจำเป็นต้องลดน้ำหนักการลงทุนแต่ว่าพอวันพุธอะเอาอยู่แล้วเมื่อวานก็ดีดขึ้นมาเส้นห้าวันก็กลับไปเหนือสิบวันได้ละแล้วฝรั่งก็ซื้อสองวันมันก็เลยดูวันนี้ดูโอเคอะพี่ก็เหลือแต่วันนี้ถ้าวันนี้ยังเขียวได้อีกนี่คือโอ้โหใส่เต็มเราอาจจะรอก็ได้เราจะไม่ต้องรีบร้อนลองก็ได้ผมรอ
อืม ค่ะ อืม
follow long ตอนแปดสองสามนะครับเนี่ยก็รอเมื่อกี้แม่งจะขึ้นมาแปดสองสามยังคิดในใจจะเอาเลยดีป่ะแต่ว่าก็รอที่แปดสองสามกันก่อนก็ได้แล้วค่อยลองนะครับช่วงเช้าก็อาจจะเทไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับ
อืม เบรก
ถัดมาก็ถ้าเป็นต่างประเทศล่ะ ดี ดับเบิลยู เราเอาอะไรดี ช่วงนี้ ช่วงนี้อเมริกาเนี่ยมันเกิดเรื่องของ time is running out ครับพี่ก็คือมันหมดเวลาลงชั่วคราวอ่ะคือ ตลาดอ่ะมันแอบขึ้นมาทุกวันทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ลงในระดับเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเกินกว่าสองเดือนกว่านะจะสองเดือนแล้ว คือขึ้นมาเรื่อยๆเงียบๆนะฮะเงียบๆแต่ฟาดเรียบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องมีเรื่องของการโดนสอยบ้างแล้ว อาจจะต้องมีเหตุการณ์การโดนสอยบ้างนะครับตลาดพันธบัตรกำลังเกิดความผันผวนขึ้นก็คือก่อนหน้านี้ตลาดพันธบัตรเนี่ยมันมีเรื่องของแรงซื้อในตราสารหนี้ระยะสั้นขายในระยะยาวคราวนี้เขาจะกลับข้าง
อืม
position การกลับข้าง position ก็จะดึงทำให้ดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยลงมาบ้างแต่ดอกเบี้ยระยะสั้นปรับเพิ่มขึ้นพอดอกเบี้ยระยะยาวลงมาบ้างดอกเบี้ยระยะสั้นปรับเพิ่มขึ้นดอลลาร์น่าจะ ปรับพุ่ง ดอลลาร์ก็ปรับพุ่งดอลลาร์ปรับพุ่งตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ตลาดหุ้นเนี่ย
อ๋อ
อาจจะต้องโดน take profit บ้าง นะครับ พอมาพูดถึงเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจไม่มีปัญหาก็ทำให้เราสบายใจว่าหุ้นอเมริกาคงไม่ได้ลงเยอะ ไม่ต้องห่วง มันไม่น่าจะเป็นแค่การย่อตัวแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาค่อยแสวงหาโอกาสในสัปดาห์หน้ากันในการที่จะไป long call เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ กันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าตอนนี้ผมว่าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมีของอย่างที่เมื่อวันจันทร์เราคุยกันอ่ะไม่ต้องมี <laughs> ยังไม่ต้องมี ถ้าจะมีก็เป็นเน้นหุ้นจีนเน้นหุ้นไทยอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ก็อยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะครับปล่อยให้มันเห็นภาพของการปรับฐานนิดนึง ผมไม่ได้คิดว่าจะลงเยอะนะ เพราะว่าเมื่อวานมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วก็ ตัวเลข จี ดี พี ของอเมริกามีการทบทวนก็ปี๊ดขึ้นมา สามจุดสามจุดแปด มั้งขยับขึ้นมาจาก สามจุดสาม เป็น สามจุดแปด ตัวเลข jobless claim ก็ไม่แย่นะครับ ลดลงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลขเรื่องของ consumer spending นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ การใช้จ่ายในภาคอุปโภคบริโภคก็ดีขึ้นนั้นเศรษฐกิจอเมริกามันแกร่งมาก แล้วก็ จะเห็นได้ว่าทรัมป์เนี่ยเขาผลักดันเรื่องดีล TikTok ได้ เห็นไหมนี่คือความแข็งแกร่ง
อ่า
นะครับ แล้วมันเป็นยุคของการระดมทุนนะพี่ระดมทุนแล้วก็ลงทุนมันนั้นหุ้นอเมริกาเดี๋ยวก็มาอีกนะครับ แต่ในระหว่างนี้ยุคของการระดมทุนลงทุนเนี่ยมันมาแหะมัน กระแสเนี่ยกำลัง fever อยู่ในฝั่งจีน ฉะนั้นไปตู้บาบาเทนเซ็นนะครับเสี่ยวมี่ พวกเนี้ย เรา long call ไปเรื่อยๆก็ได้นะ ถ้าจะเก็งช่วงนี้ผมไม่มายเลย หุ้นจีนตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือ bond yield จีนเนี่ยกำลังปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเขาไปจับคู่ว่า bond yield จีนแม่งสอดคล้องกับใน ซี เอส ไอ สามร้อย เลยกราฟเหมือนกัน แปลว่าเป็นไปได้ไหมขายเขาขายบอลกันแล้วก็เอาเงินมาซื้อหุ้นงั้นฝั่งหุ้นจีนเนี่ย น่าจะยังไปต่อได้อีก เราก็ถ้ามี long call เอ็ม ซี เอ อยู่ผมเป็นผมผมถือต่อ แล้วก็อาจจะ long call พวกบาบา ไปตู้เทนเซ็นเสี่ยวมี่เนี่ย ถือไปก่อนเลย ไม่ต้องคิดมาก ถือไปก่อน ถือไปก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อน ถือไปก่อน เพราะว่าเราเอาระยะยาวอยู่แล้ว time decay มันไม่เยอะหรอก ก็ถือไปก่อนนะฮะ แล้วตั้งแต่ที่เราบอกให้ถือกันมานะพี่ โอ้โห แม่งขึ้นมันมาก อย่างปาบา เมื่อวันก่อนก็ขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะร่ำรวยกันนะครับ ก็ย้ำว่าถือไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อืม อืมประมาณนี้นะฮะ
หุ้นไทย หุ้นไทย
ก็ หุ้นไทยจริงๆแล้ววันนี้เอาหุ้นจิ้มตูดเนี่ยก็มีจริงแล้วมีท็อปกับปตทผมว่าน่าเล่น ท็อปเนี่ยมันมีเรื่องของ asset monetization นะครับ มันมีเรื่องของการโยกเอ่อ asset นิดนึงนะฮะ ก็ เอ่อรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ น่าจะรับรู้กำไรเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็น่าจะดีต่อตัวท็อปนะฮะเขาจะมีการโยกขายนู่นซื้อนั่นซื้อนี่เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะขอเวลาผมไปนั่งทำความเข้าใจอีกนิดนึงก่อน แต่ก็จะเป็น point บวกกับท็อปนะฮะก็เล่นได้อันนี้ท็อปนะฮะส่วนปตท เดี๋ยวต้นเดือนหน้าวันที่หนึ่งมั้งน่าจะมีจ่ายปันผล ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ลงหรอก และดีไม่ดีจะขึ้นเอาด้วยนะครับ ก็น่าเอาปตทไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็หุ้นทิ่มตาเอานี่เลยง่ายๆ ถ้าง่ายก็เป็นปตทนะครับ พี่นะครับ
อืมอ่ะก็ตอนนี้เองปตทก็ยืนเพื่อ เอ็กซ์ ดี วันที่หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อสามสิบสามบาทนำตลาดรอบนี้นะครับปตทนะทั้งตุนเอ่อตัวอื่นๆก็มี จี ซี Top ไอ วีแอล
ครับ
โอ อาร์ นะพี่ปิงเป็นยังไงพวกเนี้ย
ครับ
กลุ่ม
คือจี
ปิโต
ซี
ไอ อาร์ พีซี
คือ ช่วง จี ซี พวกนี้ช่วงนี้มันจะได้ประโยชน์ว่าธีม ธีมการลงทุนใหญ่ของโลกมันอาจจะผันไปเป็น reflation ก็คือการกลับมาของเงินเฟ้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วพวกนี้ก่อนหน้านี้มันได้ประโยชน์ตรงที่บรรดาพวกโรงปิโตรโรงกลั่นต่างๆเนี่ยมันมี shutdown กันไปเยอะ supply มันไม่ได้มันไม่ได้ออกมาเยอะแล้วอ่ะพี่ แล้วมาเจอเรื่องของธีม reflation ที่รออยู่รออยู่อีกเนี่ยพวกนี้ spread เคมีปิโตรเคมีอาจจะดีขึ้นค่าการกลั่นดีขึ้นนะครับ ก็ลงทุนได้ในระยะในระยะนี้ยังเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ชอบปลื้มอะไรมากนะ ถ้าจะต้องเอาจริงๆก็เอาท็อป อืมครับ
แรงกว่าโอเค
ครับ
แล้วโรงพยาบาลพวกบำรุงราษฎร์พวกอะไรนั้นนะฮะพี่ปิง
บำรุงราษฎร์เคยบอกไปแล้ว ตอนที่มันขึ้นขึ้นมาว่าผมขายแล้ว ผมไม่เอาแล้ว
<chuckles> อ๋อไม่เอาแล้วใช่ไหมฮะเออ
จำได้ไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าไม่เอาแล้ว ตอนที่มันขึ้นมาพีคตอนที่มันมี analyst meeting แล้วก็มาเปิดแผนในเรื่องการลดต้นทุนเนี่ยผมไม่ชอบ ไม่ชอบเรื่องแผนลดต้นทุน เพราะว่าลดต้นทุนลดอะไร
อืม
เออลด โอ ที พยาบาลไหม แล้วต้องปิดวอร์ดไหมอย่างเงี้ยมันมีคำถามเยอะไงนะครับ
อืม อืม เออไม่ถูกต้องเนาะพวกรถ
ถ้าเอาโรงพยาบาลตอนนี้ก็มันมันก็ต้องเป็น พี อาร์ ไนน์ มากกว่า บี ซีเอช
อ่า
ส่วน บี ดี เอ็ม เอส ไม่รู้จริงๆ
สด
ทำไมไม่ขึ้นก็ไม่รู้ ผมก็ติดอยู่เนี่ย ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
ค่ะโอเคแล้วพวกหุ้นไฟแนนซ์ล่ะฮะพี่ปิงที่เคยตามว่า
ความชอบนะ คือเมื่อวานน่ะมันมีสวัสด์อ่ะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
เออยังอยู่ต่อไหม
ก็ยังดูเหมือนไปได้ต่อด้วยอ่ะเพราะฉะนั้น เอ็ม ที ซี ก็น่าจะกลับ สี่สิบสี่ บาทได้อ่ะพี่
อืม
เออ ผมยังเชื่อว่า เอ็ม ที ซี จะกลับ สี่สิบสี่ บาทได้นะ แล้วก็ถ้าเกิน สี่สิบสี่ บาทรอบนี้ได้ก็ สี่สิบเจ็ด ครับได้อีกเกือบ
เอ็มทีซี นะอ่า
อืม ครับ
เค ที ซี เอ็ม ที ซี
ไม่ no เอ็มที
เนาะ ฮะ
ซี เฉยๆ พี่ไม่เอา เค ที ซีเอ็มที
อ๋อโอเคโอเคซีเหมือนกัน <laughs> โอเคพวกหุ้นโรงไฟฟ้านะคะพี่ปิงพวกพวกนั้นตามไหมฮะหรือว่า
ซีเฉยๆ เออ คือบีกิมจี พี เอส ซี ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะ ตามแรงหนุนเรื่องของราคาแก๊สที่ปรับลดลงอะไรก็ว่ากันไป
อ่า
ราคาถ่านหินปรับลดลง
อืม
แต่กราฟว่าอยากให้กราฟขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากราฟทำไมไม่ขึ้นนะฮะ ก็อยากถ้าเกิดจะเอาผมก็อยากเอากราฟ อืมแบ็คดี
อืม
จริงๆแล้วอีกตัว
เอ่อปตทเออเชิญค่ะอีกตัวอะไรฮะ
เอ่อทู ทู
อ๋อเป็นอย่างไรถูก
ทูเมื่อวานมันมีประเด็น ไม่ได้บอกให้ซื้อนะพี่ แต่กำลัง
ค่ะค่ะ
กำลังสงสัยอยู่ว่าเมื่อวานมันมีเรื่องประเด็นศาลสั่งให้ชดใช้นะครับเอ่อ
แจ็คไม่ใช่เหรอ
ชดใช้อะไรไม่รู้ สามพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ทูนะครับ แล้วก็เอ่อมีมันจะมีเรื่องอีกว่าเอ่อศาลท่านยังไม่แน่ใจว่าจะให้เอ่อล้มมติของกสทช.ไหมนะครับ ในเรื่องการควบรวม ดี แท็ก ทู เนี่ยแหละ
อืม
อันนี้ก็อยู่ในพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดอยู่ ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบสำหรับ ทู ได้ แต่ถ้าไม่มีเรื่องนี้หุ้นมันอาจจะขึ้นเยอะเลยนะพี่ ก็ลองเฝ้าดูหน่อยนะครับ
ได้ได้ค่ะโอเคปตทเกี่ยวกับเรื่องปันผลนะฮะนักลงทุนแต่สผเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่ขึ้นมาอืม
ใช่ ครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ปิงก็ประมาณนี้นะฮะในเออคามาดคามาดพี่ปิงล่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คามาดก็คาที่อยู่ <laughs> ไม่ขึ้น
อืม
แล้ว
ค่ะที่
ถ้าใครไม่ทนก็ออกได้ครับ ผมอยากให้มันขึ้นนะ ก็ไม่ไม่ขึ้นอ่ะ เออแต่ก็ไม่ได้เจ๊งมากก็ครับ
อืม
ก็ยังไม่ได้เจ๊งมาก แต่ก็ยังขอถือก่อนไปแล้วกัน
อืม
คิดว่าจะกลับมานะ เก้าบาทนะครับ
คามาดเนาะ
อืมขออภัยด้วยคาหมาก็คาที่นะครับ
อืม อืมตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะที่พี่ปิงหมดแล้วแหละนะหุ้นที่พี่ปิงพูดถึงนะฮะนักลงทุนก็ประมาณนี้นะฮะอ่าที่เกี่ยวเนื่องกันส่วนทางด้านหุ้นจีนก็คือคอต่อไปนะไปตู้อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ ใช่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 ถือต่อไปเลย เห็นไหมพี่แม่งอยู่ดีก็ได้ใหม่เก้าเปอร์เซ็นต์กว่าคูณไปดิที่เราได้อ่ะเยอะ
เออ เออ ก็ดีกว่า ดี อาร์ มั้งถ้าคนเทรดทางด้านไอ้ ดีดับเบิลยู
ใช่
ดีอาร์ ไม่ขยับ
เพราะว่ามันเป็นตัวยาวด้วยแล้ว time ดี เค มัน
อืม
มันไม่ได้เยอะ เราถือยาวได้คุ้ม อย่างคุ้มอ่ะ
อืมอืมอืมถ้าถูกทางเนาะเออคุ้มคุ้มอืม
อย่างคุ้ม ซึ่งซึ่งตอนที่ทางมันเล่นง่ายไงพี่ คือมันเป็นช่วงกระแสที่คนจีนเขากำลังเอาเงินมาโถมอ่ะ ก็น่าจะต้องถือไปก่อนนะครับ บาบาไปตู้เทนเซ็นเสี่ยวหมี่อืม
ค่ะ อืม <sighs> เฮ้ยหุ้นอเมริกาก็คอยสัปดาห์หน้าเนาะพี่ปิงนะ
ครับ
อืมท็อปก็มาสามสิบเจ็ดบาทบวกไปละส่วน เอส ห้าสิบ Series Z พี่ปิงรอรอ follow นะฮะนักลงทุน
แปดสองสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รอเบรก อืมแปดสองสามตอนนี้
ครับ
Z มันแปดสองศูนย์โอเคเมื่อเช้าก็เอ่อย่อลงไปลบเจ็ดตอนนี้ก็ดันขึ้นมาแล้วล่ะ
อืม ครับ
ตัว basic ยังห่างอยู่ไหมตัว Z นะฮะ
โอ้โหลบแปดลบสิบซึ่ง
วันนี้วันสุดท้ายของยูป่ะ
ลบแปดลบสิบซึ่งมันไม่ควรเลย วันสุดท้ายน่าจะยี่สิบเก้าครับ
อ๋อก็วันจันทร์
ครับ
เออก็เลยทำให้ Z ห่างมากเลยตัว basic อ่า
มันไม่ควรไงพี่
ค่ะ
แซดมันต้องเหนือกว่า spot
อืม
ตามหลักแล้ว Z ต้องเป็นบวก
spot มันเท่าไหร่แปดสามศูนย์
เออจริงแล้ว Z มันต้องประมาณแปดสามศูนย์แปดสามหนึ่งอ่ะ
อ๋อสี่
คือรถทุกวันนี้มันอยู่อย่างนี้มันไม่ make sense ไง
อืม
อืม
Z ก็ มันก็ต้องเหนือตัว ตัว U อยู่แล้วเนาะอืม
Z Z ต้องเหนือตัว U เหนือกว่าตัว spot
อืมอืม อืมอืมอืมตามหลักตามหลัก
ตามหลัก
future
ครับ
แต่ประเทศไทยจะตามหลักตามทางหรือเปล่านะ
เดี๋ยวก็มาอดทนไว้พี่
อดทนไว้อดทนไว้โอเคค่ะ
<chuckles> ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ปิงขอบคุณค่ะเออ
ครับ ครับครับมาครับสวัสดีครับ
ค่ะในเรื่องราวของการเก็งกำไรนะคะนักลงทุนก็เก็งกำไรในส่วนของหุ้นจีนนั่นเองนะคะหุ้นจีนก็ยังเก็งกำไรได้อยู่อ่าก็ product ในประเทศไทยก็เลือกได้นะคะทั้ง global เทรดตรงได้เลยแล้วก็ในส่วนของทางด้านตัว ดี อาร์ นะตัว ดี อาร์ แล้วก็ทางด้าน ดี ดับเบิลยู นั่นเองทั้ง ดี อาร์ ดี ดับเบิลยู ฝั่งหุ้นจีนฝั่งคอนะคะนักลงทุนค่ะส่วนทางด้านฝั่งอเมริกาก็รอสัปดาห์หน้านะคะนักลงทุนเพราะมันร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ